โทรศัพท์เตือนภัย คืนวันหนึ่ง เอมี่เฝ้าบ้านอยู่คนเดียว ฆาตกรต่อเนื่องรายนี้จะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียว ขณะนี้ตำรวจยังตามจับอยู่ ทำไมต้องมีข่าวแบบนี้ตอนฉันอยู่คนเดียวด้วย รีบนอนดีกว่า กริ๊งริงใครกันนะดึกป่านนี้แล้ว ฮัลโหล รีบหนีออกจากบ้านนั้นเดี๋ยวนี้ นั่นใครคะ
น้องน้ำต้องพยายามทั้งวัน
ตอนนี้ฆาตกรต่อเนื่องอยู่หน้าบ้านคุณแล้ว ใครเนี่ยล้อเล่นไม่เข้าเรื่อง ใครมาเคาะประตูบ้าน ฆาตกรเคาะประตูหน้าบ้านคุณอยู่ อย่าเปิดประตูเด็ดขาด ถ้าไม่เชื่อ ลองไปดูที่หน้าต่างก็ได้
เบอร์กลาง
เพื่อ ฉันควรทำยังไง เขาทุบหน้าต่างเข้าไปแล้ว เพลง ตึงตึง เขากำลังขึ้นมา รีบหนีออกมาเร็ว
เป็นตั้งทำอยู่ค่ะ โทรไปแจ้งนะ โทรไปจ้า
กึก
ต้องปากคิดมา
เขากำลังตามมา เห็นรถเก๋งสีดำไหม วิ่งเข้าไปรถซะ
คนละชั้นก็ได้
รถเก๋งสีดำเหรอ
คนละปิ่นโตกันนั้นแหละ
ตึกตึกตึกอ้าย บึก ไม่นะรอฉันก่อน อ้าย ไม่ต้องกลัว ผมคือตำรวจที่มาช่วยคุณ คนที่โทรมาบอกว่าคุณคือฆาตกร 10 นาทีก่อน เขาโทรมาหาผมบอกว่าจะฆ่าคุณ ผมจึงรีบมา และเจอมีดนี่หล่นอยู่หน้าประตูบ้าน ผมนึกว่าเกิดเรื่องใหญ่ <coughs> เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นเลยทุบหน้าต่างเข้าไป เป็นไปไม่ได้ถ้างั้น เสียงในโทรศัพท์ นี่ก็เกือบจะสำเร็จอยู่แล้ว น่าเสียดาย
อ๋อตรงนี้